สวัสดีค่ะ นางมณโฑเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องรามเกียรติ์เพราะว่านอกจากเจ๊แกจะเป็นเมียของทศกัณฐ์แล้วเนี่ย เจ๊แกยังเป็นแม่ของตัวละครที่สำคัญอีกหลายตัวในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ได้แก่อินทรชิต นางสีดา ไพนาสุริยวงศ์และองคตค่ะ เรียกได้ว่านางมณโฑเนี่ยแม่ทุกสถาบันอย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นแม่ของทั้งฝ่ายพระรามแล้วก็ฝ่ายกรุงลงกาเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้พอพูดว่าเจ๊แกให้กำเนิดคนอื่นไปแล้วเนี่ยอยากรู้กันไหมคะว่ากำเนิดของนางมณโฑเนี่ยมาจากที่ไหนอะไรยังไง วันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาเล่าเรื่องกำเนิดนางมณโฑให้ฟังค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่นำมาเล่าในวันนี้ก็จะมาจากเล่มนี้เช่นเคยค่ะ บทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าจะเล่าเรื่องกำเนิดนางมณโฑนะคะ ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปคือในป่าหิมพานต์ค่ะมีฤาษีอยู่สี่องค์ ซึ่งฤาษีสี่องค์เนี่ยเป็นแบบ best friend บี เอฟ เอฟ กันนะคะ ท่านตั้งกุฏิอยู่ติดกันสี่หลังในป่าหิมพานต์แล้วก็เป็นฤาษีไฮโซนิดนึงเพราะว่าบำเพ็ญเพียรมาเยอะมีตบะอันแรงกล้า ดังนั้นทุกๆวันก็ไม่ต้องไปหาอาหารอะไรมากมาย เพราะว่าในป่าหิมพานต์แถวนั้นค่ะมีวัวเดินอยู่ห้าร้อยตัวเป็นอิสระทุกๆวันในตอนเช้าก่อนตอนเช้ามืดอะไรอย่างเงี้ยแม่วัวทั้งหลายก็จะเดินมาที่หน้ากุฏิฤาษีคือฤาษีเนี่ยเอาอ่างแก้วอ่างนึงไปตั้งทุกเช้าแม่วัวก็จะเดินผ่านมาห้าร้อยตัว จุ้ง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  ทำไมต้องแสดงเป็นวัวไม่ได้เป็นวัว เอาเป็นว่าแม่วัวทั้งห้าร้อยตัวก็จะเดินผ่านมาหน้ากุฏิมาที่อ่างแก้วนี้แล้วก็บีบนมตัวเองเมะเมะแล้วก็เดินจากไปตัวถัดไปก็มาเมะเมะแล้วเดินจากไป ดังนั้นทุกเช้าฤาษีทั้งสี่องค์ก็เลยมีน้ำนมฉันเหมือนแบบบุฟเฟ่น้ำนมฟรีทุกวันค่ะ ดูไฮโซไหมอยากได้แบบนี้บ้านนมสดจากเต้า คือไม่ต้องมามีเครื่องรีดนมรีดนมไม่ต้องมาหัดรีดอะไรเลย คือวัวบีบให้เองชิลๆแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนางมณโฑเกี่ยวเพราะว่าทุกวันหลังฤาษีฉันนมเสร็จแน่นอนว่าวัวตั้งห้าร้อยตัวฤาษีฉันไม่หมดหรอกวัวตัวเดียวก็ฉันอิ่มจะตายอยู่แล้วนมมันก็จะเหลือค่ะพอนมเหลือฤาษีก็อาจเป็นคนมีจิตใจเมตตากรุณาจะต้องให้ทาน ดังนั้นฤาษีก็จะเอานมที่เหลือเนี่ยให้ทานกบตัวหนึ่งเสมอ คือมีกบตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่แถวนั้น ก็จะได้กินนมฟรีทุกวันทุกวัน ซึ่งก็ไม่เข้าใจกบบ้านไหนกินนมวะ กบปกติมันก็กินแมลงปะ แบบอะไรนี่ไม่ make sense เลยนะคะ แม้แต่นิดเดียว แต่เป็นว่านางกบนี่ก็กินนมทุกวันทุกวัน แล้วก็สำนึกในบุญคุณของฤาษีมาโดยตลอด เรื่องก็ผ่านเลยไป กระทั่งมีวันหนึ่งค่ะ มีนางนาคอยู่ตัวหนึ่ง นางนาคนี่ไม่ใช่นางนาคพระโขนงที่เป็นเมียพี่มากแต่อย่างใด นางนาคหมายถึงพญานาคแบบนาคีอารมณ์นั้นน่ะ อยู่ในเมืองบาดาล ซึ่งนางเนี่ยนะคะนั่งอยู่ในเมืองบาดาลแล้วนางก็หงุดหงิดมากเป็นแบบเหมือนสาวไทย โอ๊ยทำไมเมืองบาดาลมันไม่มีผู้ชายเลย ฉันต้องการมีผัวอยากมีผัวมากไม่ไหวแล้ว อยู่ในเมืองบาดาลมาพันปี ไม่ได้เจอผู้ชายทนไม่ไหวแล้ว ขึ้นไปบนโลกมนุษย์ดีกว่ามันต้องเจออะไรสักอย่าง ว่าแล้วนางนาคก็หนีพ่อ คือนางนาคนี่อยู่กับพ่อนะคะ แล้วก็แบบพ่อคงห่วงอ่ะ ก็แบบลูกสาวอ่ะยังไม่ได้แต่งงานใครเขาจะปล่อยออกไปแรดหาผู้ชายนึกออกใช่ปะทีเนี้ยนางนาคนางก็ขึ้นมาแล้วก็แอบพ่อหนีแอบพ่อหนีเที่ยวขึ้นมาบนโลกมนุษย์ แล้วก็แปลงร่างเป็นผู้หญิงสวยมากเดินอยู่ริมชายหาดกะว่าแบบอ๋อเฉียวฉันต้องเจออะไรสักอย่างละเดี๋ยวฉันต้องเจอผู้ชายสักคนมนุษย์ก็ได้เดินมาเทวดาก็เอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นเพศชายเดินมาเถอะฉันพร้อมมากตอนนี้นะคะ ก็นางก็เดินไปด้วยความหงุดหงิดงุนง่านประมาณว่า ฉันต้องการหาผู้ชายหาผู้ชายผู้ชายเฮ้ยทำไมนี่วันนี้มันวันอะไรเนี่ยผู้ชายหายหาผู้ชายไม่เจอเลยทนไม่ได้แล้วเนี่ยก็มองไปที่พื้น โอ้มีงูอยู่ตัวหนึ่งไหนดูซิงูตัวผู้ตัวเมียเฮ้ยงูตัวผู้ด้วยว่ะคือทนไม่ได้ละนี่แบบไม่ต้องไม่ต้องมนุษย์ไม่ต้องเทวดาแล้วเธองูฉันก็เอาว่าแล้วนางนาคนะคะซึ่งเป็นแบบพญานึกนึกธิดาพญานาคออกปะก็กลับร่างตัวเองเป็นแบบงูพญานาคตัวใหญ่บึ้มแล้วก็ลงไป ฟีเจอร์ริง กับงูดินคือแบบศักดิ์ศรีห่างกันห้าร้อยชั่วโคตรอะนึกออกใช่ปะก็กำลัง ฟีเจอร์ริง กันอย่างเมามันพัวพันอยู่ที่ริมชายหาดปรากฏว่าฤาษีทั้งสี่องค์เมื่อกี้ที่เล่าถึงกินนมเสร็จก็ออกมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ยามเช้าประมาณว่าเพื่อความแข็งแรงนะคะของพระฤาษีทั้งหลายก็ออกมาเอ็กซ์ไซส์ยามเช้าเดินชายหาดเล่นกันเดินเล่น เอ๊ะนั่นมันอะไรนั่นคือนางนาคกำลัง ฟีเจอร์ริง กับงูดินอยู่ โอ้ my god ฤาษีรับไม่ได้ค่ะคือแทนที่ปกติเห็นคนอื่น ฟีเจอร์ริง กันอยู่จะเดินหนีนะพระฤาษีก็ไปยืนดู อู้ตายแล้วเป็นถึงธิดาพญานาคนี่มันศักดิ์ศรีห่างกันห้าร้อยชั่วโคตรฉันรับไม่ได้รับไม่ได้เลยทำยังไงดีคือเรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เกิดถ้าฤาษีไม่ใช่เป็นพวกแบบว่าชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็เดินจากไปนะคะฤาษีก็แบบทนไม่ได้แล้วทนไม่ได้ฉันต้องฉันต้องตักเตือนอีนางพญานาคนี่ว่าแกเป็นใครแกไม่ควรจะคันขนาดนี้แกควรจะแบบรู้ตัวไงว่าแกเป็นแบบผู้หญิงสูงศักดิ์แกไม่ควรจะมาเกลือกกลั้วกับอะไรแบบนี้ว่าแล้วพระฤาษีก็เลยเอาไม้เท้าค่ะไปเขี่ยเงี้ยวเงี้ยวอยู่แถวหางพญานาคประมาณว่าเฮ้ยหล่อนจิ้มจิ้มรู้ตัวได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูอยู่นะเว้ยดูอยู่พญานาคนางนางนางนาคก็ยังไม่รู้สึกตัวก็ยังมีความสุขอยู่ต่อไปจิ้มหางไม่รู้เรื่องใช่พระฤาษีก็เลยเอาไม้เท้าอันเดิมจิ้มแม่งกลางตัวเลยจุ๊บเอาไว้แรงมากนางนาคสะดุ้งขึ้นมาปึ๊บมองหน้าฤาษีแล้วก็แบบ นี่ฉันทำอะไรลงไปพระฤาษีเห็นแล้วพระฤาษีรู้จักพ่อฉันหรือเปล่าแล้วพระฤาษีจะไปเล่าให้พ่อฉันฟังหรือเปล่าเนี่ยถ้าพ่อฉันรู้จะเกิดอะไรขึ้นว่าแล้วนางนาคก็เลยชำแรกพื้นดินหนีลงไปในเมืองบาดาลเลยตอนนั้นค่ะพระฤาษีก็เลยไปเดินเล่นกันต่อส่วนนางนาคซึ่งลงไปในเมืองบาดาลเนี่ยคาดว่าจะหงุดหงิดพอสมควรคือโดนขัดขวางหนึ่งละสองคือแบบพ่อฉันจะรู้หรือเปล่ามันจะไปฟ้องพ่อฉันหรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องปิดปากอีฤาษีชีตัวนี้ต้องตายแกต้องตายเพื่อที่จะไม่บอกความลับของฉันให้ใครรู้ว่าแล้วนางนาคก็แอบมาซุ่มดูพระฤาษีตอนเช้าๆโอ้นี่ไงกินนมทุกเช้าสุขภาพแข็งแรงรับแคลเซียมใช่ไหมได้ตอนอีวัวมาหยดน้ำนมก็ไม่มีใครเฝ้าด้วยเสร็จฉันละว่าแล้วนางนาคก็เลยเลื้อยไปที่อ่างแก้วซึ่งมีน้ำนมอยู่ค่ะแล้วก็คายพิษของตัวเองลงไปคือนึกสภาพพิษพญานาคกินลงไปฤาษีนี่ไหม้ตั้งแต่เซลล์ผมจรดเซลล์ปลายเท้าแน่นอนนะคะตายแบบไม่เหลือซากแน่นอนแล้วนางนาคก็จากไปด้วยความฟินประมาณว่าฉันชนะแล้วพวกแกไงก็ต้องตายแกไม่รู้หรอกว่าในนมนี้มันมีพิษโดยที่นางนาคหารู้ไหมค่ะมันมีสิ่งหนึ่งใช้ชีวิตอยู่แถวนั้นตลอดเวลาได้แก่นางกบคืออีกบเนี่ยนะคะพอเห็นแบบนั้นก็แบบเฮ้ยผู้มีพระคุณของฉันกำลังตกอยู่ในอันตรายฉันจะต้องเสียสละตัวเองเพื่อช่วยผู้มีพระคุณว่าแล้วนางกบก็เลยอธิษฐานอธิษฐานก่อนตามสไตล์นิทานไทยทั้งหลายต้องแบบว่าก่อนทำความดีต้องอธิษฐานว่าด้วยความสัตย์และความกตัญญูของฉันถ้าฉันตายตอนนี้เพื่อปกป้องผู้มีพระคุณขอให้ชาติหน้าฉันได้เกิดเป็นมนุษย์นะฉันไม่อยากเป็นกบอีกแล้วว่าแล้วนางกบก็กระโดดตัวเองลงไปในอ่างน้ำนมจ๋อม พอจ่อมลงไปเสร็จโดนพิษนาคแน่นอนกบธรรมดาไม่มีเหลือนางก็ตายแล้วก็นอนอืดอยู่ในอ่างน้ำนมพอรุ่งเช้าค่ะฤาษีทั้งสี่ก็เดินออกมาตามปกติก็เดินมาแมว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 นี่อะไรอ่ะนางกบทำไมนางถึงลงไปตายอยู่ในอ่างน้ำนมของฉันวันนี้ฉันไม่มีนมกินเลยเนี่ยเดี๋ยวกระดูกฉันเสื่อมไม่มีแคลเซียมจะทำยังไงอะไรฤาษีทั้งสี่คนก็จับกลุ่มเมาส์กันประมาณว่าอีกบเนี่ยนะไม่รู้จักบุญคุณเลยฉันก็แบ่งให้กินทุกวันอยู่แล้วมาแอบกินก่อนได้ยังไงสมน้ำหน้าเนี่ยหัวทิ่มลงอ่างนมตายคือไม่ได้คิดเลยว่านางกบนี่มันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะมันไม่จมน้ำตายหรอกนะก็ด่าด่าแต่ก็แบบเออเนี่ยเราก็เป็นพระฤาษีเราก็บำเพ็ญเมตตากรุณาอะไรบารมีมาตั้งนานแล้วในเมื่อเรามีความสามารถในการชุบสิ่งที่ตายแล้วให้ฟื้นขึ้นมาได้เราก็ต้องช่วยมันนะนะเราอุตส่าห์เมตตาดูแลมันมาตั้งนานถึงจะโกรธแต่ว่าเราก็ต้องไม่เสียสิ่งที่เราทำบุญมาว่าแล้วฤาษีก็เลยตั้งกองไฟแล้วก็ทำพิธีชุบกบให้ฟื้นขึ้นมากบก็ฟื้นขึ้นมาพระฤาษีก็ถามว่าพระฤาษีก็เลยด่ากบเลยค่ะประมาณว่าแกทำไมแกถึงตะกะขนาดนี้นี่ฉันแบ่งให้แกกินทุกวันนะพอกบได้ยินอย่างนี้ก็ตกใจมากแล้วก็รีบตอบว่าอ๋อเปล่าค่ะพระฤาษีจริงๆนะอ๋อน้องกบไม่ได้ตะกละอะไรเลยไปมีปัญหาอะไรกับพญานาคที่ไหนมาหรือเปล่าคือเห็นนางนาคเนี่ยมาคายพิษใส่อ่างน้องกบก็เลยรู้สึกว่าน้องกบอยากช่วยพระฤาษีแบบว่ากลัวพระฤาษีจะกินนมแล้วตายก็เลยโดดลงไปแสดงให้เห็นว่านมมันมีพิษซึ่งตรงเนี้ยสงสัยมาตั้งแต่เด็กมากเลยว่าอีกบมันพูดได้ไงคืออีกบเรื่องนี้มันพูดได้แล้วมันก็พูดกับพระฤาษีอยู่เนี่ยทำไมไม่นั่งรออยู่แบบริมอ่างนมแล้วรอตอนเช้าแล้วค่อยบอกว่าว่าแบบพระฤาษีอย่ากินนมนะนมนี้มันมีพิษอ่ะคือแบบไม่เก็ตเอาเป็นว่าหลังจากที่นางกบพูดไปพระฤาษีก็รู้สึกว่าโอ้โหนางนาคนี่มันแค้นฝังลึกจริงๆกบเธอฉันเป็นคนดีทำไมน้องกบถึงเป็นคนดีขนาดนี้ไม่ได้แล้วต้องชุบให้เป็นคนแล้วล่ะเป็นกบเป็นสัตว์เดรัจฉานมันไม่เหมาะเป็นคนเถอะว่าแล้วก็ตั้งพิธีแล้วก็แบบชุบให้กบตัวเนี้ยทำพิธีนู่นนี่นั่นเอาของดีๆในโลกมาใส่เต็มไปหมดเลยกบก็เลยกลายเป็นผู้หญิงขึ้นมาซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวยมากสวยระดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวก็เลยตั้งชื่อนางกบว่านางมณโฑค่ะทีนี้หลังจากที่เป็นผู้หญิงสวยมากอยู่ในกุฏิมีพระฤาษีสี่องค์แล้วเนี่ยพระฤาษีก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคที่จะมีสาวสวยขนาดนี้มาอยู่ในกุฏิเราขณะที่เราบำเพ็ญเพียรนะนะดังนั้นเอาสวยขนาดนี้เอาไปถวายใครดีถึงจะเหมาะสมอ่ามีพระอิศวรพระอิศวรเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลกใบนี้เป็นเจ้าผู้ครอบครองสามโลกเอาไปถวายพระอิศวรดีกว่าว่าแล้วฤาษีทั้งสี่ก็เลยพานางมณโฑไปเข้าเฝ้าพระอิศวรในที่ประชุมเทพก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าแบบเนี่ยมันเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมีนางข้าก็เลยเสกนางขึ้นมาให้งามโคตรๆที่สุดในสามโลกแล้วก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนก็เลยมาถวายท่านนี่แหละว่าแล้วพระฤาษีทั้งสี่ก็สะบัดก้นกลับไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นพระอิศวรนั่งอยู่แล้วก็มีพระอุมาพระอุมาคือเมียพระอิศวรซึ่งค่อนข้างขี้หึงอะนะค่อนข้างอารมณ์รุนแรงด้วยถ้าใครรู้ก็คือพระแม่อุมาที่ชอบกลายเป็นพระแม่กาลีแบบตัวดำบึ้มแล้วก็แบบแยกเขี้ยวนั่นแหละอันนี้รามเกียรติ์ไม่ได้เขียนนี่คือการตีความเองพระอิศวรก็คงแบบโอ๊ยพาสาวสวยขนาดนี้มาถวายมาถวายทำไมต่อหน้าพระแม่อุมาวะอ่ะอ่ะอ่ะว่าแล้วนะคะอันนี้กลับเข้าเรื่องพระอิศวรก็เลยแบบอุมาน้องอุมาที่รักพี่เนี่ยได้สาวสวยคนนี้มาจากพระฤาษีพี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเธอไปทำอะไรหรอกสาวสวยขนาดนี้พี่ไม่มีประโยชน์น้องเอาไปเป็นข้ารับใช้แล้วกันหลังจากนั้นนางมณโฑก็เลยได้ไปเป็นข้ารับใช้ของพระอุมาซึ่งพระอุมาก็ชอบมากแล้วก็สอนความรู้ต่างๆนานาให้มากมายค่ะนางมณโฑก็อยู่กับพระอุมามาเรื่อยๆจนกระทั่งถูกทศกัณฐ์ขอไปเป็นเมียในที่สุดและนี่ก็คือกำเนิดของนางมณโฑตัวละครซึ่ง สำคัญมากๆของเรื่องนี้ค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามีอะไรก็พูดกันดีๆ คือถึงแม้การกระทำจะสำคัญกว่าคำพูด แต่ว่าเรื่องคอขาดบาดตายแบบเรื่องยาพงยาพิษเนี่ยก็ไม่ต้องใช้การกระทำพิสูจน์ก็ได้ บอกกันดีๆก็ได้ ตัวเองก็ไม่ต้องตาย ยกเว้นว่าจะรู้ว่าคนที่ตัวเองตายให้เนี่ยเขาสามารถชุบชีวิตคนได้นะ อันนั้นก็อีกเรื่องนึงอาจจะได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนร่างจากกบเป็นคนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูค่ะ มีความเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยค่ะ วิวทำสติกเกอร์ line ขายด้วยนะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนจะดีใจมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอเก่าๆซึ่งขึ้นไว้ให้แถวนี้เต็มไปหมดเลย แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ